ก็นะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Raise a floppa สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมนั่งคิดอยู่เนี่ยว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีเนาะ ผมก็เลยเหลือบไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าอยากให้พี่นะครับทำคลิปรวดเดียวจบเลยเนาะ ซึ่งนะครับผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าเฮ้ยไอ้รวดเดียวจบเนี่ยจะให้ผมทำอะไรดีนะ ก็เลยอ่ะเอาเป็นว่าผมจะมาบอกแล้วกันว่านอกบ้านเนี่ยนะพอเราซื้อกุญแจออกมาแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งพอเราซื้อกุญแจมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่สามารถซื้อได้เลยเนาะก็คือของพวกนี้ครับเป็น outside หมดเลยนะครับ มีหมานะครับ guard dog นะครับ มี milkman มี planter นะครับ planter ทำอะไรได้เรามาเริ่มแบบ planter ก่อนเลยเนาะ planter นะครับจะสามารถปลูกต้นไม้ได้เนาะซึ่งมันจะตันอยู่ที่ห้าสิบสามอันเนาะก็คือซื้อไปเนี่ย มันก็จะมีต้นไม้นะครับรอบบ้านเลยเนาะเห็นไหมมันจะมีต้นไม้แบบเต็มบ้านเลยเนาะ ซึ่งถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะปลูกต้นมันยังไงคุณเห็นไอ้พวกสีเขียว particle พวกนี้ไหม เนี่ยพวกสีเขียวพวกนี้นะครับ อ่าเราแค่เดินไปเก็บมันนะครับกด E หรือว่าในโทรศัพท์ก็กดกดคลิกนะครับอ่าเราก็จะได้แบบว่าเป็น seed มานะครับ ซึ่งถามว่าการปลูกพืชอ่ะมันมีประโยชน์อะไรใช่ไหมหนึ่งคือครับใน shop เนี่ยหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้นะครับไอ้พวกพืชผลผลิตพวกนี้เนี่ย ฉะนั้นนะครับเราต้องไปเก็บมาเองนะแล้วก็วางอย่างนี้ครับอ่าเราก็ไปเก็บมาเรื่อยๆเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราต้องมีเงินประมาณห้าร้อยนะหรือห้าสิบนี่แหละนะเราต้องเอาไปนะครับ ไปหาเจ้า เอ บี ซี ตัวนี้เนาะกด E เพื่อซื้อนะครับประมาณห้าร้อยดอลลาร์นะครับ อ่าพอซื้อมานะครับเราก็จะได้เป็น watering can นะครับ แต่จะแต่จะสามารถนะครับรดได้แค่กระถางที่มันมีต้นไม้เท่านั้นนะครับ เช่นอันนี้นะครับเราก็กด E ไปเลยเนาะอ่าสามารถรดได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้นไม้มันโตเนี่ยมันก็จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมมติว่าเห็ดใช่ไหม เราก็สามารถเอาเห็ดเอาไปทำอาหารได้นะเห็นไหมมันก็จะมี ingredient อะ แปะไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันมี ingredient แปะเนี่ย ก็ไปซื้อมาตรงนี้ได้เลยเนาะไปไปไปซื้อในไปซื้อไอ้ตรงนี้ได้นะ cookbook นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับก็คือนะครับ milkman นะครับการที่เราจะทำอาหารได้เดี๋ยวเราต้องมีนมใช่ไหมล่ะเราต้องซื้อ milkman มานะครับ ซึ่งไอ้ milkman นะครับมันจะ delivery นะครับนมให้เราทุกๆสามวันนะครับจะตกที่ห้าอันเนาะซึ่งเมื่อกี้มันก็เพิ่งมาเนาะ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะทำการลองกดดูนะครับนี่มันก็จะได้ milk มาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับหกอันพอดีเลยเนาะ ถามว่าเราเราจะเก็บ ingredient พวกนี้ยังไงเนาะเราก็ต้องไปที่วอลวาวนะครับหรือว่าตู้เซฟเนี่ยแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยเนาะอย่างนี้ปึ้ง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 อย่างนี้เก็บไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า แล้วก็นะครับต่อไปนะที่เราจะสามารถทำได้อีกนะครับก็คือนะครับ guard dog หรือนะครับ guard dog ก็คือเมื่อแบบว่าเราซื้อหมามาเนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้าบ้านเรานะคอยทำการจัดการพวกแบบว่าโจรอะไรพวกนี้นะคะแบบพวกโจรพวกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งสัตว์ประหลาดเนี่ยผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะเพราะว่าพวกนี้มันจะมาเป็นฤดูเนาะตามฤดูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเอาแบบว่าต่อไปเลยนะครับก็คือพวกหมู่บ้านนะครับคือมันก็จะมีอาวุธให้เราซื้อหลายอย่างเนาะมีทั้งดาบนะครับนี่ดาบดาบซื้อมาได้นะครับดาบเอาไว้สู้กับโจรนะครับพอเราเปิดประตูมาได้แล้วเนี่ย มีเป็น fishing fishing rod นะครับ แล้วก็มีเป็นนะครับ hot chocolate นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดว่าแมวเราหนาวเราก็เอาไปซื้อให้เจ้าตัวของแมวเราได้นะครับอ่าต่อไปนะครับก็คือตัวของอาหารเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะคะประมาณนั้นนะ ก็น่าจะแค่นี้ครับสำหรับ เออเล่น Floppa ภาคสองนะครับเกี่ยวกับหมู่บ้านนะเออหรือว่าการออกมาข้างนอกว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมอีกนะวันนี้คงมีหลายคลิปแล้วแหละก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ